สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนอันนี้เป็นวิชาเพิ่มเติมนะลูกนะ ก็จะเป็นเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์นะคะ เบื้องต้นนะคะ แล้วก็ภาคตัดกรวยนะคะสองเรื่องนี้มันจะอยู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วเราเหลืออีกประมาณแค่ 3 หรือ 4 อาทิตย์นะคะ คิดว่าไม่น่าจะสอนทันนะ เพราะเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะคะ แล้วเราไปเจอภาคตัดกรวยนะคะ อีก 4 ตัวนะคะ ก็ ถ้าเราสอนได้เท่าไหร่นะคะ ก็คิดว่าจะเก็บเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ให้จบก่อนนะคะ ถ้าเหลืออีกภาคตัดกรวยอีก 4 เรื่องนะคะถ้าเราเปิดเทอม2ถ้าเราเปิดเทอมได้นะ ก็นะคะก็จะ สอนนะคะ ขอถ้าไม่ทันก็ขออภัยไว้ณที่นี้แล้วกันนะคะเรามาดูเรื่องของ เรขาคณิตวิเคราะห์ก่อนนะคะ เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ยนะคะ มันก็เริ่มต้นจากกราฟหนึ่งนักเรียนรู้จักกราฟอยู่เนาะนะคะ กราฟที่มี x y อ่ะ สมัยที่หนูเคยเรียนม.ต้นใช่ไหมเราก็ จะทำเป็นกราฟแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วลงจุดใช่ไหมสมมุติอันนี้นะคะ ตรงนี้ต้องเป็น0แน่นอน อันนี้เป็น 1 2 สมมุตินะคะ อันนี้เป็น 1 2 อาจ จะทำขี้เหร่เนาะ มันไม่เท่ากันนะ แต่ว่าก็จะอธิบายให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ นะคะให้มองดูตรงนี้ สมมุติว่าถ้าครูลงจุดลงไปในกราฟที่พิกัด 1 2 ที่พิกัด 1 2 A ของครูมีพิกัด 1 2 ครูก็ลงไปค่ะ A ของครูเป็น 1 Y ของครูเป็น 2 อยู่ตรงนี้ นี่คือพิกัด A ของครู ต่อไปครูลงพิกัด B ของครูเป็น 2 1 ใช่ไหมก็เป็น 2 กับ 1 ตรงนี้ นี่คือพิกัด B ครูต้องการหาว่าครูก็ลากเส้น ถ้าเกิดจุด 2 จุดต้องลากเส้นใช่ไหมครูอยากหาว่าระยะทาง ครูให้ชื่อว่าระยะทางของครูชื่อว่า d นะคะ d มาจากคำว่า distance นะคะ ที่แปลว่าระยะทางนะคะ ถ้าครูต้องการหาว่าระยะ A ระหว่างจุด A ไปหาจุด B ของครูเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็นกี่หน่วย นะคะ ครูจะหาได้อย่างไรนะคะ ก็จะเห็นว่า อ๋อ นักเรียนก็บอกว่าหนูก็เอามาไปวัดสิคะให้ครูนะคะ นักเรียนไม้บรรทัดของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ในการวาดกราฟก็เหมือนกันค่ะ ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเพื่อจะไม่ให้เกิดความไบแอดก็คือไม่ให้เกิดความลำเอียง หรือไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนนะคะ เราจึงจะต้องมีสูตร เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของสูตรเกือบทั้งหมดเลยนะคะ สูตรอีกแล้วนะคะ <laughs> ได้บอกว่าเรื่องเซตก็มีสูตรไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ยิ่งมีสูตรกว่านะคะ ก็อยากให้จำสูตรให้ได้นะคะ แล้วใช้ให้เป็นนะคะ แต่ในการจำสูตรเนี่ยมันต้องเข้าใจก่อนนักเรียน ถ้ามันเข้าใจสูตรเนี่ยไม่ต้องจำเลยแค่ดูรูปแล้วก็เข้าใจแล้วนะคะอะไรดูค่ะ ครูต้องการหาระยะทางระหว่างจุด 2 จุด ครูจะหาได้ยังไง เหมือนที่ครูบอกไปว่าเราใช้ไม้บรรทัดลาก ทับก็ไม่ได้นะคะทำอะไรก็ไม่ได้ดังนั้นครูจึงมีตัวช่วยและจะเห็นว่าถ้าครูใช้ตัวช่วยโดยการทำเส้นประนี้ขึ้นมา เกิดเป็นรูปอะไรคะสามเหลี่ยมใช่ไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็จะมีสูตรใช่ไหมคะนักเรียนก็จะมีสูตรใช่ไหมนักเรียนจำได้ไหมสูตรของบีทากอรัสว่ายังไงนะคะ ทุกคนก็จะพูดให้ครูฟังเนาะแต่นี้ครูคงไม่ได้ยินหรอกแต่ครูคิดว่านักเรียนก็น่าจะพูดให้ครูฟังเนาะสมมุตินี่เป็นด้าน A นี่เป็นด้าน B นี่เป็นด้าน C ใช่ไหมดังนั้นถ้าเราต้องการหาสูตรของมันก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วเอามาบวกกันถูกไหมคะ แต่ถ้าครู ต้องการถอดรูท c ก็ทำยังไงคะก็เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหมคะ ดังนั้นจะเห็นว่า d ของเราก็เปรียบเสมือนค่าของอะไรนั่นเองคะเปรียบเสมือนค่าของ c นั่นเองใช่ไหมคะแล้วด้านนี้ก็เป็นเปรียบเสมือน a ด้านนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนด้านของอะไรคะ b นะคะนั่นเองแต่เราจะบอกได้ไงว่าด้านนี้คือด้าน a ด้านนี้คือด้าน b นะคะมันใช้วิธีคล้ายๆกันนักเรียนมองดูสิด้าน a ของเราคืออะไรคือความยาวตั้งแต่โทษทีคือความยาวตั้งแต่ด้านบนลงมาจดที่ด้านล่างก็คือด้านบนนี้ลงมาที่ด้านนี้ใช่ไหม ความยาวของระยะนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนตอบได้เลยค่ะว่ามีค่าเป็น1ระยะของเรามีค่าเป็นอะไรคะบวกเสมอถูกไหมลูกระยะของเรามีค่าเป็นบวกเสมอถูกไหมคะ ใช่ไหมคะดังนั้น ของเราก็คืออะไรคะถ้าเราบอกว่าถ้าครูให้ตัวนี้เป็น y 1อันนี้เป็น y 2ก็เลยบอกว่าก็แค่เอา2มาลบกับ1เองครูก็ทำเหมือนกันเลยลูกนะคะก็คือเอา y 2ลบ y 1หรือ y 1ลบ y 2ก็ได้แต่เราทำไงคะต้องใส่ค่าสมบูรณ์เพราะว่าเราบอกแล้วว่าในระยะของเราถ้ามันเอามาลบกันใช่ไหมคะมันอาจจะติดลบก็ได้ถ้าหนูเอาค่าระยะเริ่มต้นไปลบกับค่าระยะปลายถูกไหมนะคะมันจะติดลบใช่ไหมแต่ว่าระยะทางห้ามติดลบต้องใส่ค่าสมบูรณ์เช่นเดียวกันถ้าอันนี้เป็น x 1อันนี้เป็น x 2ระยะทางของตรงนี้ก็คืออะไรคะ1ถึง2ก็คือเป็น1ใช่ไหมดังนั้นเราจึงใส่ว่า x 2ลบ x 1หรือ x 1ลบ x 2ก็ได้นะคะใช้วิธีการไหนก็ได้นะ ทีนี้แล้วเราจะหาค่าได้ยังไงต่อมันก็คืออะไรนั่นเองคะ d กำลัง2เท่ากับอะไรนั่นเองคะ ก็คือด้าน a ก็คือ y 2ลบ y 1ลบ y 1ลบ y 2กำลัง2ใช่ไหมบวกกับอะไรคะ x 1ลบ x 2ลบ x 1กำลัง2ใส่ค่าสมบูรณ์นะคะแต่เนื่องจากว่าการใส่ค่าสมบูรณ์เนี่ย มันใส่วงเล็บก็ได้เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันนะคะในการยกกำลังสองเนี่ยค่ามันจะมีค่าเป็นบวกเสมอนั้นครูขอเปลี่ยน น้องครูขอเปลี่ยนสลับเลยนะเป็น y 1ลบ y 2เลยนะคะใช้อะไรก็ได้เพราะว่าจะสลับค่ากันยังไงค่าก็มีค่าเหมือนเดิมนะคะเป็นค่าเป็นบวกเหมือนเดิมนะคะนี่คือ d กำลังสองถ้าครูต้องการ ถอดรูทนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไร y 1ลบ y 2กำลัง2บวกกับ x 1ลบ x 2กำลัง2ค่ะ นี่ไง เสร็จแล้วค่ะ นี่คือสูตรของเราสูตรแรก มาจากการหาตัวนี้นี่ไงคะ นี่เป๊ะเลยที่ครูพูดเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนะคะ การหาระยะทางระหว่างจุด2จุดมีสูตรดังนี้ค่ะนะคะ คือการหาระยะทางจาก Q ไปหา P นะคะ เหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้นี้เลยเป๊ะเลยนะคะแล้วก็ดูรูปนะคะ จะเห็นว่า P ของเราเป็น x 1 y 1 Q ของเราเป็น x 2 y 2นะคะ เราลากลงมาก็จะเจอที่จุด A ใช่ไหมเจอที่จุด A อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ หาค่าได้เลยเนาะ นี่คือสูตรแรกของเรานะแป๊บเดียวใช่ไหมคะ ไม่ถึง 5 นาทีเราได้สูตรแรกแล้วนะ ระยะทางระหว่างจุด 2 จุด มีสูตรก็คือดังนี้นะคะ ก็คือ x 2ลบ x 1หรือ x 1ลบ x 2ก็ได้นะลูกนะนะคะ ใช้ x 1ก็ได้นะ x 1ลบ x 2กำลัง2ก็ได้นะคะนั่นเลยไม่ต้องเป็น ไอตัวเลข2ขึ้นมาก่อนก็ได้ ใช้อะไรสับกันก็ได้นะคะ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวครูหาก่อนนะคะ ข้อไหนที่เราจะทำได้บ้างนะคะ อะไรอีกนักเรียนตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ก่อนที่จะทำสูตรจุด2จุดเนี่ย มัน ทำได้อยู่ 3 อันก็คือ 1 หาระยะทางระหว่างจุด2จุด 2 หาจุดกึ่งกลางนะคะ ถ้าเรามีจุด2จุดนะคะ บนกราฟ สมมติเป็น A กับ B ตรงนี้ใช่ไหมนะคะ เป็น x 1 y 1แล้วก็ x 2แล้วก็ y 2ต้องการหาจุดกึ่งกลางตรงนี้ก็คือ x bar y bar จะหาได้ยังไงนะคะ ก็หาจากสูตรนี้ได้เลยค่ะ ก็คืออะไรคะ ให้เอา x 1บวก x 2หาร 2 แล้วก็ y 1บวก y 2หาร 2นะคะ นี่คือจุดนะคะ นี่คือจุดกึ่งกลางนะลูกนะ นี่คือสูตรที่2นะคะ จะต้องไปอย่างว่องไว เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ว่าก็ต้องเรียนนะคะ ส่วนอะไรที่มันยากค่ามัธยฐานค่าแบ่งครึ่งอะไรอย่างนี้ครูไม่สอนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ จำเป็นเท่าไหร่นะคะก็ไปศึกษาเอาเองแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครูหาให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูหา โจทย์ให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าโจทย์ไม่มีเลยเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ ในหนังสือนี้เขาเรียนค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ ความชันเนาะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคนะคะ มาดูข้อนี้ค่ะ มาดูข้อนี้ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูจะเพิ่มเติมให้นะคะ ในเมื่อเรามีจุด2จุดมาแล้วนะคะ จงหาจุดกึ่งกลางนะคะ และ ระยะทาง ระหว่างจุด นะคะ A กับ B นะคะ หา 2 อันพร้อมกันเลยนะคะ หาจุดกึ่งกลางและหาระยะทางด้วยนะคะ โดยใช้สูตรข้อเมื่อกี้นี้เลยนะคะครูจะสอนแค่ง่ายๆสั้นๆนะคะ ส่วนที่มันเป็นตัวที่ต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมเนี่ยนักเรียนก็ต้อง ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเอานะคะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวครูจะพยายามหยิบตัวที่สำคัญสำคัญมาให้ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นเล็กๆน้อยๆนะลูกนะได้มาดูนะคะ ให้หาจุดกึ่งกลางและหาระยะทางนะคะ อันดับแรกข้อที่ 1 ต้องการหาจุดกึ่งกลางใช่ไหมนะคะ อันแรกหาจุดกึ่งกลางก่อน จุดกึ่งกลางมีสูตรว่ายังไงนะ x bar y bar ใช่ไหมล่ะ มีสูตรว่าอะไรเอ่ยสมมุติตัวนี้ครูให้เป็น x 1 y 1 อันนี้ให้เป็น x 2 y 2เนาะนะคะดังนั้นอะไรคะสูตรมันก็คืออะไร x 1บวก x 2หาร 2 กับถ้าเป็นจุดจะต้องเป็นไงลูก จะต้องมีคอมมาจะต้องมีวงเล็บใช่ไหมนะคะ เป็นอะไรคะ y 1บวก y 2ส่วน 2 ใช่ไหม ก็แค่มาบวกกันแล้วหาร 2 นะคะ ก็เริ่มเลยเนาะ x 1ของเราก็คือลบ2บวก6หาร 2 แล้วก็อะไรคะ y 1ก็คือ 5 มาบวกกับ y 2ก็คือลบ3ส่วน 2 ใช่ไหมคะ ทั้งหมดเลยนะ เวลาส่วน 2 ต้องทั้งหมดเลยนะคะ ลบ2บวก6เป็นอะไร เป็น 4 4หาร 2 ได้ 2 คิดไปเลยนะคะ 5 บวกกับลบ3กลายเป็น 2 2หาร 2 ได้ 1 นะคะงั้นจุดกึ่งกลางก็คืออะไรลูก 2 1 นะคะ ทีนี้หาระยะทาง อันที่ 2 หาระยะทางระหว่างจุด2จุดครูให้ชื่อว่า d แล้วกันนะคะ มีสูตรว่ายังไงคะนักเรียน square root x 1บวก x 2กำลัง2บวก y 1บวก y 2กำลัง2ใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มเลยนะคะ x 1ของเราคือ x 1ของเราคือลบ2บวกกับ y 2ก็คือ 6 ยกกำลัง2มาบวกกับ y 1ก็คือ 5 มาบวกกับลบ3กำลัง2ครูคะหนูเอาจากในข้างบนที่ครูทำเมื่อกี้นี้เลยได้เลยไหมคะ ได้นะคะ ก็ที่ทำเมื่อกี้นี้แต่ลืมค่ะข้อนี้เขาหาร2แล้วนะคะเล่นอย่าไปหาร2เขาล่ะลบ2บวก6กลายเป็นอะไรคะ4 4ยกกำลัง2บวกกับ5มาบวกกับลบ3กลายเป็น2กำลัง2นะคะ4 4เป็น16 2 2เป็น4บวกกันได้อะไร รูท20ใช่ไหมทีนี้รูท20เนี่ย เรื่องของ square root เนี่ยนะคะ ก็ ยังไม่ได้ทบทวนให้แต่ว่าอะไรก็ไปทบทวนเองแล้วกันนะคะ square root 20 20คืออะไรเอ่ยจำได้ไหม20คือ5คูณ4แต่ว่า4ของเราถอดได้ใช่ไหมมีค่าเป็นอะไรจ๊ะ4เราถอดได้มีค่าเป็น2ถ้าตัวไหนถอดได้ถอดออกมาเลยก็4ออกมาได้เป็น2เอาไว้ข้างหน้าค่ะก็จะกลายเป็น2แล้วก็ root 5นะคะ root 5หน่วยนะคะครูขาหนูตอบ root 20ได้ไหมอะค่ะได้นะคะตอบตัวนี้ก็ได้ตอบตัวนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะคะก็ มีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไม่ไปมากไปกว่านี้ อันนี้แค่แนะนำก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะมาขึ้นเรื่องความชันนะคะ ขึ้นเรื่องความชันเมื่อไหร่ปุ๊บ เดี๋ยวจะให้เป็นงานชิ้นที่1แล้วนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องตัวนี้แหละนะคะสำหรับ